เฮ้ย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 อะไรจึงข่าววะเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในคลองแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์ที่มีการจำลองเหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ย มันจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีพรายนะฮะผีพรายเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อที่ถูกเล่าขานตั้งแต่โบราณโบราณว่า ถ้าใคร ลงเล่นน้ำในช่วงโพล้เพล้ใกล้พลบค่ำเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีเป็นภูตพรายฮะที่อาศัยอยู่ตามท้องน้ำนะครับที่จะคอยดึงคนลงไปข้างล่าง ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็จะมีเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตหลายรายแล้วก็ผีพรายก็จะเป็นความเชื่อหนึ่งที่คนคิดว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนเหล่านั้นเสียชีวิตนะครับ ในความเชื่อส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่า จะไม่ขัดศรัทธาใครนะเพียงแต่ว่า โดยส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะมีหลายเหตุผลนะครับที่มันเป็นคำตอบของเหตุการณ์ครั้งนี้และในวันนี้นะครับผมก็ได้พาช่างไก่ในตำนานนะครับมาตามหาตำนานเหล่านี้ซึ่งคลองแห่งนี้เขาก็บอกว่า เคยมีตำนานผีพรายใช่ไหมครับพงษ์
ใช่ครับ
นะก็จะมีตำนานหรือเหตุการณ์ที่มีสิ่งลึกลับใต้ผืนน้ำดึงคนลงไปข้างล่างครับ ซึ่งโอเคฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหากันนี่ก็จะเป็นช่วงใต้พบค่ำแล้ว นะครับก็หวังว่าเราคงจะได้คำตอบนะของปรากฏการณ์ในครั้งนี้ครับ ช่างไก่เป็นไงครับเจออะไรไหม
ยังไม่เจอเลย เจอแต่น้ำเนี่ย
น้ำกับมะม่วงอ่ะหันมาสิ หันมาสิ โชว์ดิ กินตลอดทางเลย
คือโหลูกตั้ง30 บาท กินให้หมดจะได้
อ่าฮะ อืม ปัญหาของเรานะครับข้างหน้านะฮะ เป็นก้อนมาเลยฮะ ดำทะมึนมาเลยนะครับ ช่างไก่จะเปียกไหมวันนี้เนี่ย
50-50
50-50
รถมืดไปแล้วแลบสายแลบไปแล้วเนี่ย
อืม นะโอ้ตายแล้ว
ใครเล่นสาบานอะไรไว้เปล่าเนี่ย
ช่างนั่นแหละ
ฮะ
ช่างอะลงเรือไปเลยสาบานไปเยอะไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันน่าจะเป็นน้ำไหลเยอะนะว่าทำไมเขาพายได้เร็วจัง
จะเปียกไหมพี่ดำ
น่าจะ ถึงสะพานนู้นทัน สปีดหน่อย
ฝนตกกันดิ ไปไหนไม่ได้อยู่หลบอยู่ใต้สะพานเนี่ย
แล้วไงต่อ
แล้วหูเรือทำไมมันออกมาข้างนอกเยอะเนี่ยก็ถอยไปดิ มันก็จะเปียกกันด้วยแหละ
ในสมัยก่อนเนี่ยพ่อเคยเล่าให้ฟังนะฮะว่าในคลองเนี่ยมีผีพายประกอบกับ ยังไงอะ คลองอะน้ำสมัยก่อนน้ำมันจะมีช่วงฤดูน้ำหลากน้ำก็จะแดง
ครับ
นะฮะพอลูกๆก็จะไปเล่นน้ำตามคลองเขาก็กลัวเขาเลยบอกว่าในคลองเนี่ยมันมีผีพาย
อือหือ
ถ้าเกิดลงไปเล่นเนี่ยจะโดนดึงตัวไปนะ
อืม
ก็เลยต้องลงเล่นกันพี่น้องหลายๆคนลงไปเล่นในคลองถึงเวลาก็ต้องรีบขึ้น
อือหือ
ไม่งั้นก็จะเกิดความกลัวกันเพราะว่าน้ำมันก็จะเต็มคลองไปหมดเลยน้ำก็ท่วมเจิ่งมาทุกสวนเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เป็นแผ่นเดียวกันนะฮะ
อือหือ
แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับผีพายเนี่ย ก็ประกอบกับพ่อเล่าก็มีลักษณะคล้ายกันด้วยตัวเป็นเกล็ดๆแล้วก็มือเหมือนเป็นพังผืดอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็เลยทำให้ลูกๆยิ่งกลัวไปกันใหญ่เลย
อืม อืม
นะฮะ
ก็แต่ก็ยังเล่นน้ำอยู่
ครับ แต่ก็เล่นนะต้องเล่นหลายคนถ้าเล่นคนเดียวไม่กล้าลง
อ๋อ
เป็นแค่ขยะ นี่หัวกะโหลก ประวัติเมื่อก่อนมีฝนตกตกฟ้าแลบมีเคยมีฟ้าผ่าหรือมั้งไหม มีแล้วก็ ผ่าฮะ ได้ไหม ได้ไหมไม่มีนะเนี่ย
สาบานไว้เยอะลงเรือไปเลย ลงไปเลยคนสาบานไว้เยอะไปเลย
พักไม่ได้พักผ่าเลยไหม ท่านเคยมาแล้วอ่ะ รู้แล้วไม่ต้องพูด ความเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เอง โอ้โต ทำเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่งูนี่นี่นี่
เจอแล้วเหรอ เดี๋ยว
นี่เอาจับเลยจับเลย
ช่างก็จับสิ
เอามันกัดเปล่า
ไม่กัดหรอกนั่นแหละ
ค่อยๆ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 
ฮะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าให้ตกใจอย่าให้ตกใจ
โอ้ยมันกำลังกินอะไรเนี่ย
กำลังมุดหาอะไรกินนั่นแหละ
มันมุดอะไรช่างจับดิ
ฮะ มันไม่กัดนะ
ไม่รู้แล้ว
เฮ้ย จะไปแล้วจะไปแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนนี้นะฮะ
เอา
เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเรา
ไป
ได้เจองูงวงช้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นงูที่เราจะเชื่อมโยงกับตำนานความเชื่อเรื่องผีพายครับ เห็นไหมครับอยู่ข้างล่างนั้นกำลังดำหานู่นหานี่อยู่เลย ช่างไก่จับค่อยๆจับโอเคนี่ครับนี่ฮะงูงวงช้างครับที่มาของชื่องวงช้างก็มาจากลักษณะผิวหนังที่เหี่ยวย่นตรงลำตัวของเขาครับ
จับนะ
คือตรงบริเวณเกล็ดของเขาจะเหมือนลูกขนุนนะฮะ นี่ครับ เขามีความเชื่อครับว่างูงวงช้างเนี่ยมันจะมีอีกชื่อว่างูเห่าฟ้าร้องนะครับ ซึ่งถ้าใครไปโดนตัวมันนะครับก็ จะมีแผลพุพองแล้วก็มีพิษอันตรายจริงๆไม่ใช่ครับ งูงวงช้างเป็นงูไม่มีพิษนะฮะแล้วก็เป็นงูที่ไม่ก้าวร้าวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆเอาขึ้นเรือมาก่อน โอเคฮะและนี่ก็คืองูที่เรากำลังตามหาอยู่ครับซึ่งมันจะมีความเชื่อมโยงกับตำนานผีพรายนะฮะที่ดึงคนลงใต้น้ำหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องอะไรนะครับอันดับแรกมารู้จักเขาก่อนนะครับเจ้าตัวนี้ก็คืองูงวงช้างนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่างวงช้างเนื่องจากว่าลองดูตัวเขานะฮะ ขออนุญาตนะนี่ฮะ คือตัวเขาเนี่ยจะมีผิวหนังที่เหี่ยวย่นนะครับดูคล้ายๆกับงวงช้างนะครับ ซึ่งงูชนิดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปตามงานวัดอาจจะเห็นเขาบ้างนะครับเขาจะมีชื่อตามงานวัดว่างูเห่าฟ้าร้องครับซึ่งมันจะมีสมญานามมีการขนานนามว่าคืองูที่มีพิษอันตราย นะครับถ้าเกิดถูกกัดเนี่ยจะตายภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับหรือถ้าสมมุติว่าเราไปโดนผิวหนังที่ขรุขระของเขาเนี่ย เราจะเป็นแผลพุพองนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นแค่ความเชื่อเท่านั้นนะครับความจริงแล้วเขาเป็นงูที่ไม่มีพิษไม่มีอันตรายแล้วก็น่ารักไม่ค่อยกัดนะครับ แล้วก็ผิวหนังของเขาเนี่ยที่สากแบบนี้เนื่องจากว่า มันถูกออกแบบมาให้ใช้ในการล่าเหยื่อนะครับก็คือผิวหนังที่เหี่ยวย่นแล้วก็สากแบบนี้เวลาเขาจับปลานะครับจะสามารถจับปลาได้อย่างมั่นคงนะครับ
นี่ถ้าเกิดคนลงไปอาบน้ำไม่รู้นี่เขาไปเหยียบตัวรัดนะ
ก็นี่ครับนี่คือความเชื่อมโยงที่อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับผีพราย คือยายผมเคยเล่าให้ฟัง
อ๋อ
สมัยแกสาวๆแกไปอาบน้ำตามเหมือนแม่น้ำอ่ะตามคลองตามแม่น้ำอ่ะ
อืม
แล้วก็อาบน้ำอยู่ดีๆนะปรากฏว่าจู่ๆเหมือนมีอะไรมาพันขาแกก็ไม่รู้แล้วแกก็ตกใจนะเพราะว่าคนโบราณเขาก็มีความเชื่อเรื่องผีพายอยู่แกก็นึกว่าผีพายดึงขาซะแล้ว
นี่ไงเนี่ยมันรัดแบบนี้อ่ะ
เนี่ยใช่ไหมใช่ใช่เนี่ยมาดูครับมาดูใกล้ๆเห็นไหมเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมฮะ
เนี่ย ห่างรัดเนี่ย นะ
จะเป็นพฤติกรรมหนึ่งแล้วแน่นไหม
เออแน่นเนี่ย
แน่นไหม
เนี่ยมันรัดเนี่ย
แน่นข้อหนึ่งมาจากกล้ามเนื้อข้อสองมาจากผิวหนังที่สากของมันครับ
อืม
คือยายของผมเนี่ยโดนรัดแล้วก็ตอนแรกก็แกก็กลัวแกคิดว่าผีพายจริงๆก็เลยตัดสินใจบอกว่าใช้แรงทั้งหมดที่มีนะสะบัดขาออกไป ปรากฏว่ามีงูงวงช้างตัวไม่ใหญ่นักลอยขึ้นไปในอากาศเลย ยายถึงรู้ว่าที่จริงตำนานความเชื่อเรื่องของผีพายฉุดคนลงน้ำเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากความบังเอิญนะครับเช่นเราไปเหยียบงูงวงช้างที่อยู่ในน้ำครับพอไปเหยียบงูปุ๊บงูรู้สึกว่าถูกคุกคามเขาก็ใช้ตัวรัดแบบที่ช่างไก่โดนรัดแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็จะเป็น อีกสมมติฐานหนึ่งนะที่ เราเชื่อว่ามันอาจจะมีส่วนเห็นไหมฮะนี่ไม่ยอมปล่อยช่างไก่เลย นะครับ
อืม
จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่างูช้างเนี่ยเป็นงูที่น่าสงสารมากแล้วก็แทบไม่พบเจอตัวแล้วเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะระบบนิเวศของถิ่นที่อยู่อาศัยทำให้มันไม่สามารถอยู่ได้ คือธรรมชาติเนี่ยเป็นงูที่ชอบขุดรูด้วยแล้วก็ชาวสวนเนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันชอบขุดรูจนคันกั้นน้ำเขาพังลงไปนึกออกไหมครับเขาจะมีคันไว้กั้นน้ำแล้วพวกนี้ครับเป็นงูที่ชอบ ใช้เหมือนกับว่าใช้หัวที่แข็งแรงเนี่ยขุดรู แล้วพอขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันก็เก็บไม่อยู่ไงมันก็ทะลุออกมา ทำให้บางคนเขาก็ฆ่ามัน นะแต่ก็ไม่เท่ากับการใช้พวกสารเคมีคือมีคนแถวนี้เขาบอกว่า มีการใช้ยาฆ่าแมลงกันนะพอมีการใช้ยาฆ่าแมลงหรือยาต่างๆที่เป็นสารเคมีเนี่ยปลาลอยขึ้นมาตายแล้วงูช้างก็ลอยขึ้นมาตายเหมือนกันทำให้มันอยู่ยากครับ ตลอดจนการติดเครื่องมือชาวประมงเช่นพวกตะข่ายอวนนะฮะก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้งูพวกนี้ใกล้สูญพันธุ์นะฮะ ก็วันนี้นะก็พามารู้จักกับงูงวงช้างนะครับที่มาของผีพายที่ดึงคนไปใต้น้ำจริงๆแล้วเขาเป็นงูที่น่ารักมากฮะเห็นไหมฮะ ไม่กัดนะหน้าตาเขาบ้องแบวด้วยเห็นไหมครับ
แล้วเวลาห่างเขาพันได้เขาจะล็อกเลยเนี่ย
นะ
เดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูครับว่ามันจะดึงผมลงน้ำหรือเปล่าแต่ต้องค่อยๆครับทำเขาเบาๆเพราะเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีอันนี้ นี่ เอาลงไป โอ้ เวลาปล่อยแล้วเวลาเราดึงเฮ้ยพก มันยิ่งรัดเราห่างมันยิ่งพันเลยนะ เนี่ย
แน่นไหม
แน่นดิ เนี่ย เห็นป่ะ
ก็คือเป็นการอธิบายถึงทฤษฎีอ่ะปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆจับเขาเบาๆระวังเรือครับเขา คือถ้าเราไปขืนเขาอ่ะเขาก็เหมือนพยายามที่จะ ป้องกันตัวแหละแต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าหนีได้เขาก็จะหนี
ถ้าปล่อยเฉยๆมันจะคลายลงเองเลยถ้าเราไปดึงมันยิ่งแน่น
อือฮึ
มันยิ่งรัดเลย
คือบางทีอ่ะบางครั้งเขา ถ้าสมมุติว่าตามน้ำไหลอ่ะบางครั้งเขาลอยมาหรือว่าเลื้อยมาอย่างเงี้ยพอไปเจอขาเราอาจจะนึกว่าขาเราเป็นตอไม้ก็ได้ เขาก็จะเอาตัวรัดเพื่อยึดไม่ให้ตัวลอยไปในกระแสน้ำที่มันเชี่ยวเกินไป
อ๋อ นี่คนเราก็นึกว่า ผีพายใช่ไหม
ก็มีส่วนมันเป็นแค่สมมติฐานหนึ่งซึ่งจริงๆอาจจะมีจากหลายสาเหตุนั่นแหละ
ไม่น่าล่ะ เดี๋ยว
โอเคผมว่า เราน่าจะโอเคแล้วมั้ง
โอเคเอาจะปล่อยเลยไหม
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็น่าจะ ได้เห็นตัวเขาได้ความรู้พอสมควรแล้ว
นิดนึง ปล่อยเลยนะ
ทางปล่อยตรงนู้นไปเลยนะมันหันหัวเลื้อยไปเลย
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยตัวลงไป
โอเคปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
โชคดีเจ้างวงช้าง